วันนี้ทีมข่าวประเด็นเด่นลงพื้นที่ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ในงานประกาศเกียรติคุณ โครงการคัดสรรคนดีสู่สังคม ซึ่งบรรยากาศเป็นอย่างคึกคัก โดยมีประชาชน นักธุรกิจบุคคลสำคัญมากันอย่างหนาแน่น บรรยากาศเป็นอย่างไรนั้นตามไปชมเลยค่ะ
หม่อมเจ้าอุทัยกัญญาภานุพันธ์ พระราชปนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สี่ ทรงประทานรางวัลเกียรติยศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีดรอนัทชัยรัตตตกุล เป็นประธานมอบรางวัล ในพิธีงานประกาศเกียรติคุณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการคัดสรรคนดีสู่สังคม ร่วมสืบสานรักษาและต่อยอด ศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน จัดโดยหนังสือพิมพ์เดลี่มิเรอร์
ให้ร่มเย็น มีทั้งที่ และส่งสายตาเมียมอง กังกบสองน้อพ่อ
โดยมีรางวัลเกียรติยศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก Daily Mirror Award มีบุคคลหลากหลายสาขาอาชีพ อาทิ พระภิกษุ แม่ชี ศิลปินดารานักร้อง และนักธุรกิจหลากหลายอาชีพ เข้ารับรางวัลในครั้งนี้ ซึ่งมีหลากหลายสาขารางวัล อาทิ สาขานักธุรกิจดีเด่น สาขาผลิตภัณฑ์ดีเด่น สาขาศิลปินมหาชนดีเด่น สาขาศิลปินนักร้องดีเด่น สาขาศิลปินนักร้องลูกทุ่งดีเด่น ให้กับบุคคลที่มีคุณธรรม เทิดทูนในสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เพื่อเป็นการยกย่อง และสร้างขวัญกำลังใจต่อไป
สวัสดีค่ะ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะ ที่ได้รับรางวัลในวันนี้ ก็ขอบพระคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่และสื่อทุกท่านที่ให้โอกาส ได้มีโอกาสมารับรางวัลดีๆในวันนี้นะคะ